เขตหน้าสุด
ปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยก็นั่งหน้าอยู่ทุกคนแก่จานอะ
ลงลงมันไปให้หมด
เรียกไปพักดิ
ไปให้หมด
แค่หน้าสุดมีสมัย
แทนนะหน้าสุด
ไม่ไม่ไม่
นั่งหน้าแล้วไงเรียนรู้เรื่องก็คือเรียนไม่รู้เรื่อง
แค่นี้แหละ ใช่
เรียนรู้เรื่อง
รับต่อหน้าจ้ะ
เออ
เห็นนะ
นั่งหันหลังให้อาจารย์แล้วก็หลับไปเลย
เปิดนาฬิกานับถอยหลังทุกค่ะ
<chuckles> รับ
แล้วก็เปิดนาฬิกานั่งถอยหลัง สไลด์ไม่เปิด
เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนลงน้ำเฮาอ่ะตัว
ใครมันลงด้วยปะเนี่ย
มันมันเยอะมากมันมันเยอะมากเลยนะ
ไอ้เหี้ยทันมันไหมเนี่ย ทันปะเนี่ย
เอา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 
มังกรยังไม่ถึงเลย
มาถึงยังถึงยังถึงยังครบยัง
ยัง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 
ตีเลยตีเลยตีเลย
โบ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 
โอเค
เมื่อเมื่อกี้มันเยอะมากเลย
ปืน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 
ปืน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 
มันลงเหมือนกันเลย
ปืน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 
ปืน
ไม่มีปืน
ไอ้เหี้ยระเบิด
ไม่มีปืนจ้า
เออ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 
ฆ่ามันสวยมีมาอีกมาอีกมาอีก
เออ
ปืนกูเห็นมีแต่ระเบิด
ตี ตีอยู่ตีอยู่ตีไม่โดนได้ไงเนี่ยไอ้ข้างหลังมา
เออได้อีกได้อีก ได้อีกได้อีก
ใครมีปืนทิ้งให้บ้างโอเคสักปืนก็ยังดี
ว้า
นี่เอาไปเอาไปเอาไปไป
เอาเก็บไม่ได้
เออช่วยด้วย
ไอ้มันอยู่ไหน
เอากูมีปืนอยู่นี่วะ
ไปแล้วไปแล้วพี่
ในนั้นอะ
เอา ไอ้ชื่อชื่อชื่อซ้อนกัน
น็อกน็อกน็อก ใครยิงสมัยวะ
ฮะมีเหรอ เฮ้ยนี่ใครเนี่ยสวัสดีพ่อคุณ
ไอ้มีคนแลนไปหาแล้วมีคนแลนไปหาระวังหลัง
สวัสดีพ่อคุณพ่อคุณมาจากไหน
มีคนแลนไปหามันหมอบอยู่หลังอะ
ติดโอ้แม่งยิงติด
สมัยเรียบร้อยกูว่าแล้ว
เฮ้ย
นอนแล้วเขียนไม่มีปืนอะแทนทำไง
มันไม่มีปืน ต้องมีปืนนะ
ยิงแค่หัวกล้วยไปก่อนแล้วกัน
ยิงอยู่ยิงอยู่
ปืนมัน
ปิดประตูแม่งแอบ
เอาปืนก่อน
อย่าได้อย่าได้อย่าได้
น็อกแล้วโว้ยไม่ยอมหรอกโว้ย
เออว่ะ มีคนว่าไปซื้อปืนก่อน
อย่าได้อย่าได้
ฮะ เอาท่องบักอีกแล้ว
ทำไมเห็นหาแล้ว
มันน็อกไปไหนแล้ววะ
เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา ปิดดิปิดดิ
ไม่เป็นไรหลัง
เอาเหรอ
มีช็อตกันเหรอเราอะ
แทนมันขายปืนอะไรตรงนั้นอะ
มันขายช็อตกันแต่ท่องแค่มันคือบักอีกแล้วอ๋อ ตัวนี้มีเจ็ดนาที
เฮ้ยเฮ้ยเขตเขตมีคนมีคนยา
อยู่ไหน
เขตนี่ตัวนี้ตัวนี้
ไหน
ชิปไปได้ชิปไปได้ชิปไปได้
ไหนอะ
เออเข้าเข้าไปข้างในแล้ว หน้าหน้าแทนอะ
อยู่ทางเนี้ย
มันอยู่ข้างบน
ไหนวะ ต้องถามปะ
ไหนวะ
เฮ้ยกระสุน
คนลงมาเลย
มันอยู่ไหนวะ
ลืมรีกันโหลดกระสุนเกือบตาย
เออ
เฮ้ยอันนั้นอะไรอะ พี่ลอง โอ้ยเน็ต โอ้เน็ต
โอเน็ตจะสอบโอเน็ตแล้ว
โคตรว้าว
โอ้ละนอก็ได้ละเนาะ
<laughs>
เอ้ยฟังหุ่นฟังหุ่นมีอีกสี่เนาะ
มึ
นะ
ลงลงเมื่อกี้แบบแบบแบบ
มีอีกเหรอ
ใช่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 นั่นเห็นวิ่งอยู่สองตัวนั่นนั่น
เต็มอ่ะ กลาง <laughs> กลางเต็มเลย
เฮ้ยมีรถมา
เดี๋ยวก่อน
ใช่ไหม
สมัยขอด้วย
มีรถมา ซ้อนกันมาสองคนอ่ะ
ลงไปเจ็ดสิบ
โอ้โหเอาตายหมดเลย ยังเนี่ย
อยู่นี่ตัวหนึ่งอ๋อหายไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่
โดดลงน้ำ
เอาเฮ้ย
ไม่ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
โดดลงน้ำโดดลงน้ำโดด ดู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 เขากันดูเขาวิ่งกัน แล้วค่อยยิงเขา ทรมานเขา
อย่าแกล้งเขาเลย
ไม่ในตัวไม่มีอะไรเลยเฮ้ย
มี
เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ฮะ
วิ่งไปช่วยเพื่อนเหรอวิ่งไปช่วยเพื่อน
ชุบเหรอ ไม่มานะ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 เอ้ยมีมี โอ้ยชิบหายละ
ไหนวะ
อยู่มุมเสียเปรียบ
ไอ้เหี้ย
อยู่มุมเสียเปรียบ
ไอ้ชุดหุ่นยนต์
โอ้โอ้สองตัว เคเคสองตัวนี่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 
น็อก
ไอ้เหี้ยแล้วเหลือหนึ่ง
น้ำเขต
อ่ะเรียบร้อย
น้ำเขตมันน้ำเขต
ทำไม
น็อกยังน็อกอยู่
ปาล์มแตกยักษ์
เลยตัวสุดท้ายเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
อ้าวนายก็กลายเป็นการกันเลย
เฮ้ยอะไรแดงนี่กัน
แน่นอน
เอ้า
เก็บการ์ดแทนก่อนนะเออ
เอากดดิฮะ
มาดูเดือดกันปะ
ดูเดือดจังวะ
ดุดเดือดเดือดพาน
เวลเริ่มเยอะกันแล้วสิ
กูปิด
ไปฝั่งไหนดีที่จะมีเลือดให้
เออ
เมื่อไหร่จะเลิกเจอ
เออ
ระเบิดไม่งเต็มไปหมด
นี่เทนแม่นกว่าเอาเทนเอานี้ไปนี่
แม่นยัง
เข้ามานี่
อะไร
แม่นยัง
ไม่ไม่ลุกลุกลุก
ฮะ อะไรเหรอ
ไม่มีของมากำนันไง
<laughs>
มีมีมีสีอื่นให้ไหม
นี่มี
ขออันหนึ่ง
มีสีม่วง
ผมครับ
ไม่มีใครเล่นมุกเลยวะ
ฮะ เฮ้ยอ๋อตกใจ
ไม่ยังจะเล่นมูอีกเหรอ
ช่องเมื่อกี้มุกประมาณพันแปด
แม่งเอ้ยปืนมันหายากจริงๆเลย ซื้อ
ลูกซองควงก็เทเอ้ยก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
ไทยอยู่ไทยหาง่ายเขต
ถึงมันจะกว้างแต่รู้สึกว่ามันแรง
อะไรแต่
มันต้องแบบยิงไกลอ่ะมันยิงไกลไม่ไม่ค่อยโดนแฮะ
หาปืนง่าย
เออน่าจะยิงไกลน่าจะมีปัญหาแหละ
เอ้า
อัพกัน
ของบักนี่แหละ ของกูคือเบิด
ปืนมันกระจายหมด
กูใส่อิหยังวะ
มันเครื่องไม้เกาะไม่ใช่มันเต็ม ไอ้นี่สีฟ้า
แทนได้สีฟ้า
เขตละ
เอา
เขตได้สีทอง
ยึดธงอยู่แป๊บนึง เคใช้ ปืนพกเทาบอกเดียวพอที่เหลือถือเลือด
เย้แมววิก นะสีม่วง
โอ้
ปะไม่ต้องซื้อเองวะ
spicy spicy
สไปซี่ สไปซี่
เอ้า
อืม
โอ้ยทีนี้ซื้อกระสุนได้วะเห็นกระสุนเยอะแล้ว
เกาะแสบ
เขต
บอทบอทมานี่บอท
ๆฮะ
ไม่รู้ว่าเขต
โอ้ยวงบีบอะวงบีบอะเพื่อน
เฮ้ยทำไมมีเสียงรอยตีนวะตอนนี้เมื่อกี้
เชื่อไหม เอาเอามันตัว
ไม่รอยบอทมั้ง
วงบีบนะครับ
เฮ้ยไปเอานั้นก่อนได้ป้าทันป้าทันป้าทันป้า
วงบีบแล้วนะครับวงบีบแล้วนะครับ
ฐานฐานฐาน
ไม่ทันละแม่งไม่เอาก็ได้วะ ปืนพกนี่แหละเดี๋ยวพอละ
อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวบอสบอสเกิดที่นี่ เจ้าก็มาเกิดนอกวงโพด
เอ้ยนี่ไงใช้สีนี้ไปก่อนละกัน
ขวาขวาขวาเจอเจอไอ้ตี้ตี้วงเหลือง ตี้วงเหลือง โอ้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 ยิง ยิงแม่นจังเลยยิงแม่นจังเลยเราอะ ข้างบนข้างบน
ซาซูเกะ เฮ้ย ทำไมมันมีอันนั้นล่ะ มันมีบอทเช็คเหรอเมื่อกี้ได้ยินกัน
มากมาก ผมอยากให้คุณมาร์ค
ซาซูเกะ ซาซูเกะโดนไปร้อย
ผมอยากให้คุณมาร์ค
อุ้ย
ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ย
ไม่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่โอ้ย
ขอของเลยจ้าขอของเลยจ้า
ทำไมผมยิงไม่โดนเลย
ห่วง
เนี่ยฮะใครก่อยังไม่เต็มฮะอันนี้ฮะนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะ
เต็มละฮะ
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เอากลับก็ได้มอน <laughs>
โอ้ยขอบคุณอีก
เอ๊ะ ทำน้อง
อะไร
ไปครับเราไม่เอาไม่เราไม่เอารถนะครับ
นี่มีรถอยู่ข้างหน้า
เออแม่น
นี่ไงรถครอบครัว
ๆตัวนั้นมันแล่นช้า
ออปติมัสไพร อ๋ออ๋อติดเมาแล้วเมาแล้ว
มันยังมีกระโดดสูงอยู่เหรอทำไมเห็นไม่เห็นก็เห็นคนเจอเลยวะ
ไปทางไหนครับไปทางไหนครับไปเลยนะครับนำเลยครับเราโอโต้บอทกำลังออกเดินทาง
นั่นน่ะ เสา เสาม่วงเสาม่วงเสาม่วง
เสาม่วงเสาม่วงไหนอ๋อเสาม่วงโอเค
เอายาเอายา
ไปทันไหมเนี่ย
เออเชื่อไม่จะถึงทันปะ
ไม่ยังไม่มีคนเปิดเลย
เร็วว่ะ
หมายถึงรถกูนะ
มองเร็วว่ะ
รถกูเนี่ยไปถึงทันไหมนะ
มันจะเป็นสีฟ้าก่อนหรือเปล่า
หมายถึงรถกูเนี่ยจะไปถึงทันไหมนะ
เป็นเป็น เอ้า
มีบอทวิ่งเป็นเพื่อนบอทยังวิ่งเร็วกว่า
เอ้ยมันจะเป็นสีฟ้าแล้ว มันเป็นสีฟ้าต่อหน้าเลย ว้าวเรียบร้อย
เราโดดไปไม่ได้หรือ
เออเราบินได้หรือเปล่า
เอ้าทำไม
มาแล้วมาแล้ว
ไหนที่โดด
นะ
ที่โดดอยู่ในตึกไง
อ๋อ เพราะเพื่อนออกแมน
ไอ้ระวังมีคนนะโดดลงไปไม่ดูเอ้ยมี
นี่ เฮ้ยมีมีมี
มี
มีใช่ไหม
มีมีดีมันกดแตกออกแล้วเอ้ยกดยัง
ไม่
เอ้าโอเกมมันบั๊กเหรอเกม
เอ้า เมื่อกี้แทนเห็นมันแตก
ใช่ใช่เห็นเหมือนกัน
<laughs> What the fuck
สินะ
เอาว่าว่าหันกดตัวเอสแบบจนจำเอาให้มันลดไป
เฮ้ยเมื่อกี้ขับมาเนี่ยเห็นเต็มตาระเบิดต่อหน้าปุ้ง
เออเหมือนกัน
สะดุ้งนะมีคนนะก็ว่าอยู่มันยังไม่โหลดเลยแม่เหรอทำไมมันแตกออกวะ
เออ
มันจะไม่มีคนกดโหลดเลยเราดูคนเข้าวงนะ
แล้วก็ถามถึงจังหวะพอดีแล้วว่างั้น
เป็นระเบิดเอ๊ะใครโดดวะอ๋อ
แค่นี้
เป็นระเบิดเด
เออดู
นะ
มาแล้วฮะ
ตึกตึก
เอ้ย
มีเสียงปืนฮะ
ตึกตึกอะไรวะตึกที่เราเรียนคณิตนะอยู่มบค
ทำไมอ่ะ
มันชื่อตึกอะไรนะ
ตึกตึกโปะ
ตึกห้าเหรอ
ใช่ที่เราเรียนคณิต
มันสูง
ตึกห้า
ใช่ไหม
ตึกห้าทำไม
ไม่รู้อะ ร้านขายน้ำหน้าตึกมันตอนเราเข้ามันกี่ปีวะมันอยู่กี่เทอมวะก่อนมันจะปิดวะ
ร้านน้ำอันไหนไอ้ที่ที่เป็นน้ำที่มันมีผึ้งเยอะๆนะ
นะน้ำผึ้ง
รู้จักตึกเรียนคณิตไหมตึกเรียนคณิตไหมอะ
น้ำ อ่าใช่
ระเบิดเด้งดึงระเบิดเด้งดึง
เอ้ยมันมียาอีกอันหนึ่งเดมีใครไม่เอาปะ
ตึกตึกคอมอะนะ
เอ้า เอ้านึกว่าเก็บมาแล้ว
ที่เรียนคอม
อะไรวะ
เนี่ยเดี๋ยวเอาไปให้ก็ได้
เอ้าช่องว่างเหรอ
ว่างเหลือ
อืมไม่ที่เรา
ๆบอกแล้วว่าเอาปืนกระบอกเดียว
มัวแต่เก็บมัวแต่เก็บอันนี้ไงมัวแต่เก็บเออปืนขอบคุณครับอ๋อมารับของจากเพื่อนก็ได้เหรออ๋อไม่ใช่เพื่อนทำดีกว่าแอซิดแทน
เออ
เฮ้ยคนบินอะ คนไฟบิน
ใครระเบิดอะไรเล่น ว่าละ
ดิทรอยทำเลยแทนพวกกูได้
เห็นนะ
assist <laughs> ทำไปทำไป
ทำเลยทำเลยทำเลยยิงให้ ถล่มให้ราบเลยแทน
<laughs>
เอาน้ำตกเลยบ่
ใช่แต่อิ่มแล้วอ่ะ
เอะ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 
ทำไมเรือไม่มีเพลงวะเรือกระจอกเลย
เอาขึ้นด้วยไหม
ระวังระวังโดนโดนกัดระวังโดนกัด
เฮ้ยไดโนเสาร์เฮ้ย เลยครับน้อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรือจะพัง เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง
เอ้า คุณยิงเลยเหรอ
เออเออเออติดติดติด
หัวแตกหัวมันแตกหัวมันแตกโอ้หัวกูก็แตก
ไหนวะ
อยู่ข้างบน
โอ้ตัวนี้ขยะ
สามสิบสาม
หัวแตกหัวแตก หัวแตกหมดเลยหัวแตกหมดเลย
ไอ้ที่อยู่นิ่งๆนี่บอทเหรอ
ใช่ตัวนี้บอทตัวมีอันนี้บนหัวคือบอท
ใช่ใช่ มันตกใจอะไรขนาดนั้น
เราเข้าวงเราเข้าวงเราเข้าวง
ไอ้วงมาแววไปดีกว่า
ชิบหายแล้วโอ้โอ้ขึ้นต้นไม้ เดี๋ยวขาหักอีก เหมือนมีคนบินมาหาเราปะเนี่ย เขาได้ยินเสียงยิง
หิวของ เก็บของก่อน
ไลค์กด กดไลค์กดแชร์
โอ้สับตะไคร้ เฮ้ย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 
ฮะฮะ
เฮ้ย
ฮะฮะแทนอยู่ไหนแทนอยู่ไหน
เฮ้ยอะไรอะไร
แทนอยู่ไหนวะโอ้ยแทนอยู่ข้างบนชิบหายแล้วแทนหนีมา
อื้อ ไม่ทันแล้วไม่ทัน
หนีมาอย่ายิง มันยังไม่โผล่อะ
อ่า รอไปปั๊ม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 นี่
โอ้โห
หาอยู่ไม่เจอ
ไปไปหาสองคนน่ะ
นี่จะไปขึ้น ขึ้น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 
เสียงสลิงปะอ๋อสลิงข้างหน้าเราอ๋อสลิงเรา
แต่มันว่าอ๋อเจอแล้ว
เนี่ย
ไม่อยู่ไหนเดี๋ยวยิงให้
ไหนทำไม
เอ๊ะมันขึ้นรถว่ะ
อ๋อขี่รถขี่รถไปแล้ว
ไม่ขี่รถไม่ขี่รถ
พิตตี้เลย
เออมีตัววิ่งมีตัววิ่งอยู่สะพานมีตัววิ่งยังอยู่ยังอยู่มีตัวนึงยังอยู่
ขี่รถขี่รถ
มีตัวบินเหรอ
มันอ๋อมันไปขึ้นเกาะเหรอ
เราสลิงไปดีกว่าปะ ไปสลิงนะนะสไลด์ เฮ้ยเขาขึ้นมาข้างบนเขาขึ้นมา
เอ้ย เอาเขาลงไปแล้ว
เรา เราไปต่อเราไปต่อ มันขึ้นมาจริงๆขึ้นมาจริงๆ
แล้วทำท่า
ควรไปทางไหนวะแทน
มันอยู่ ตรงนี้
ไปหาแทนกันแล้วกัน
ก่อแตก
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
น็อกโอเค เราไปต่อได้ป่ะเนี่ยเนี่ยขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาทางนี้อ้อมอ้อมขึ้นมา
อ่ะ
รถสูรถสูรถสู
ก่อแตกสองคนเลย
ไปมาแล้ว
ไม่มีปืนใหญ่ยิงเขาอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ในบ้านเนี่ย
แทนมีแทนจัดการดิ ตู้
ปุ่ม
ตูม
ปุ่มว่า โอ้โหคนละบาท
น็อกหนึ่งเหลือตัวสุดท้าย เราเข้าวงก็ได้นะเนี่ยทางเนี้ย
มันมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน ไม่ให้ชุบไม่ให้ชุบ
ใครแม่นกว่ากันใครแม่นกว่ากัน บอทก็ยิงด้วยเว้ย มันปั๊มยา ก่อแตกแล้ว
ไปมาแล้ว ต้องกันเลย
นี่
สวย น็อกไหมไม่น็อก น็อกยัง
นอกนอกนอก
โอเค
ทำแล้วทำแล้ว
แต่ว่าเหมือนตัวหนึ่งมันออกมาทางฝั่งผีเลยมั้ยเนาะกูก็โอ้โหเขาวงแบบถ้าดูเขาวง
เข้าวงเดียวเข้าวงเดียวเข้าวงเดียว โอ้ยทำไมวงไกลอย่างนั้นนะ
เอานั่นเด้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอเค ขึ้นข้างบนวะข้างบนยังไม่ยึดนี่ขึ้นดิครับรออะไรขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออ
เอาเฮ้ยเอาเลยเกาะ ตกใจเลย
โอ้วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้ว
แวด
ต้องแช่วงอ่ะผัดกันแช่วงได้ไหม
ไปกันเชียว
เอ้า ทำไมลงมาล่ะ
แทนทางไหนวะ
ผัดกันแช่วงเลย
อ่า ไม่ไม่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ออกมาออกมา ออกมาดูตรงนี้ได้อยู่
เอ้าอะไรวะ
แบบยืนแช่ตั้งนานงี้บอก
เออเอาก็เส้นมันอยู่ตรงเนี้ยเส้นมันอยู่ตรงเนี้ย
อะไรลูก อันนี้อันนี้เส้นวงลูก อันนี้เส้น อันนี้ใครยิงลูก
ก็วงเส้นวงกลมอยู่นี่ไงเนี่ยไง มัน
ยี่สิบวิ
กูเสียเลือดไปทำไมวะเนี่ย
มาตรงแทนเดอร์
มันจะมีนี้ให้ไหมเนี่ยมันจะมีที่พ่นให้ไหมเนี่ยโอเคมีที่พ่นให้ขอบคุณครับ
ลุย
ขอที่พ่นนะ เอ้าทำไมเก็บไม่ขึ้นนะ ที่พ่น
เอ้ยไม่ได้เก็บยาด้วย
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า
วงบีบแล้วชิบหายแล้วโชคดีเพื่อนๆ โชคดีเพื่อนๆโชคดีนะครับโชคดีนะครับ
โชคดีฮะ
เอ้ยมีคนซิปอ้าวทำไมมีคนซิปอ่ะ
เอา
มันมาหล่อน
เอาใครเก็บไปใครเก็บไปอ่ะเหลือขวดเดียว
ฮะ
นะ
เอ้ยเอ้ยอยู่กับสมัยสองขวด จากจากขวดที่แล้วเอ้ยมีคนอยู่หลังต้นไม้นี่ เห็นปะเห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
ไปในตรงนั้นอยู่ไปมองแท่น
โอ้ยหล่นหล่นทำไมหล่น
นะ
เฮ้ยเฮ้ย
หัวเขาหัวเขาหัว
ไอ้เหี้ยเยอะ
ไอ้เหี้ยเออลงลงกลางสงครามเลย
มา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 ก่อนเด็ด
มีคนชุบข้างนอกวงด้วย
กลางสงครามเลยแทนสงคราม
ว่ามันมันมันมีปืนอย่างยิง ปืนระเบิดปืนระเบิด
มันมีคนชุบนอกวงด้วยแทน เราต้องเข้าต่อนะเนี่ยมันไกลเกิน
เฮ้ยมันไม่ใช่วง
เอ้ยข้างหน้า
ไอ้เหี้ย
คนชนะ
ข้างหน้าก็มีแทน
มันมาเอาจุดนี้เขาเลย
ล็อกไปซะไอ้เด็ก
นี่ล่ะ
ตาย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 มียาให้ฉันไหมมียาให้ฉันไหม
มีมีมี
โอเค
ลุกลุก
ฮะ เอา
เฮ้ยฝั่งนี้มีอีก
อ๋อระเบิดนี่หมดแล้วนี่วะ
วิ่งขึ้นเขาเป็นเรา
ไหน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 
เห็นปะเห็นปะ
อยู่เนี่ย ไม่มียาระเบิดเออไม่มีระเบิดโดดแล้ว
เฮ้ย
ต้องวิ่งเอาเองแล้วทีนี้ วง
ลงมาลงมาเออใครก็ขึ้นไปบนนั้น
มันลงแล้วใช่ไหม
ลงมาแล้ว
โอเค
เนี่ยหลังตีเขาเนี่ย
ไป
ด้านหลังด้านหลัง เสร็จเราเข้าวงเลยปะ
แต่เข้าวง อีกสิบห้าวิ
ไม่มีคนอยู่ข้างบนแล้วใช่ไหมนะแน่ใจใช่ไหม
ขโมย เหรอ
คนอยู่ข้างล่างนะ
เฮ้ยนี่ไง อย่ามาเนียน เฮ้ยชิบหาย
อ่า
อ่าสบายเลย
เฮียโดนยิงหน้าสั่นมันโลมากมันโลมาก ให้คนหนึ่งมาชุบกันหน่อย โอ้โดนยิงหน้าสั่น ปืนสั่นเลย
แต่มันวะ
แค่แค่
ข้างหลังอะ แทนนะนกนะ
อ๋ออยู่นี่
ขอโทษเพื่อนเลยหน้าโดนยิงหน้าสั่นเฉย
มียาไหมฮะ
มีมีมี
เฮ้ยวงกูดีกว่า
แทนอย่านกนะอยู่ไหนแทน เอา
ตายแล้วตายแล้ว
เอาตายแล้วเหรอ
ไหนพี่อยู่ไหนสบาย
เดี๋ยวสองคนสุดท้าย
อยู่ข้างล่าง เนี่ยข้างล่างออปติมัสตัวหนึ่ง ออปติมัสอยู่ฝั่งฝั่งแทนอะ
เดี๋ยววะ
เอ้า ตัวนี้หายไปไหนแล้ว
ได้ไหมแทนสู้ได้ไหม
อยู่นี่อ้า
น้อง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 
สวยเหลือกระแทนโอเค
คอมคอมพลีท คอมพลีทกอบลิน
เอ้ยกินกับบินเกือบแล้ว